ผลิตภัณฑ์ Belluxi เป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลีค่ะ เป็นสารกระตุ้นคอลลาเจน ประกอบไปด้วย PCL ถึง 21% น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาของผิวในประเทศไทยและ
ก็ยินดีด้วยฮะที่ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้พวกเรามาดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวตัววัยเราต้องกระตุ้นครับวัยไหนก็ต้องกระตุ้นครับมลพิษเจอควันเจอแดดเจอไฟอะไรมากมายฮะทุกคนก็อยากดูดีแหละคือเราก็ใช้ชีวิตหนักมาพอสมควรคนชายหรือหญิงเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูแลกันหมดครับ
เรียกว่าผ่านการเป็นพิธีกรประกวดนางงามมาหลายเวที เมื่อมาเป็นพิธีกรเปิดตัวผลิตภัณฑ์ความงาม ปรากฏว่าดาราหนุ่มแมทธิว ดีน ก็ถูกชื่นชมว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในงานเปิดตัว Belluxi ผลิตภัณฑ์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนระดับพรีเมียมจากประเทศเกาหลี โดยบริษัท Let It Beauty จำกัด ที่จัดงาน Belluxi Ring The Belluxi Day อย่างเป็นทางการณโรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ โดยภายในงานเปิดตัว Belluxi ครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณธัญชนกพรหมดาว ผู้บริหารจากบริษัท Let It Beauty Thailand และคุณปาร์คจุนซอง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเกาหลี และทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศไทย ที่มาพูดคุยบนเวที ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติในแวดวงความงาม ที่มาร่วมงานอย่างมากมายแน่นอนว่าหนุ่มแมทธิวซึ่งนอกจากทำหน้าที่พิธีกรแล้ว ยังเผยเคล็ดลับการดูแลผิวพรรณสไตล์คุณพ่อลูกสามได้อย่างน่าสนใจไว้อีกด้วย
วันนี้ค่ะก็คือเป็นงาน Grand Opening ค่ะที่มีการเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ Belluxi นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลีค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นคอลลาเจนตัวใหม่ค่ะ เป็น Poly PCL ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ Belluxi ค่ะก็คือเป็นตัวที่เป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนประกอบไปด้วย PCL ถึง 21% ค่ะคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนแบบลักษณะของธรรมชาติค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของ stimulator ค่ะ ก็คือในเรื่องของผิวพรรณที่ผิวหมองคล้ำ แล้วก็ช่วยในเรื่องของกระชับริ้วรอยอย่างนี้ค่ะ ให้ ผิวกระจ่างใสเรียนเนียบขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยไหม
ก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ จริงๆทางแพทย์เขาแนะนำว่าให้มีการใช้ ใน1ปีก็แนะนำว่าให้มีการฉีดทั้งหมด3ครั้ง แต่ว่าเว้นระยะในการฉีด 1-2 เดือนต่อ1ครั้งค่ะ ก็ผิวก็จะเริ่มมีการใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย แล้วก็อาจจะเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะจริงๆแล้วเหมาะมากกับในปัญหาของประเทศไทย เพราะว่าส่วนใหญ่ในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าเป็นการตอบโจทย์อย่างมากค่ะสำหรับการเปิดเผยของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ความคาดหวังก็คือว่าด้วยความที่ตลาดความงามของประเทศไทยค่ะ ก็กำลังมาแรง แล้วก็ตัวทางของผลิตภัณฑ์ และก็บริษัทเองก็คาดหวังว่าเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม เราคิดว่าเราน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาความผิวของผิวในประเทศไทย แล้วก็คิดว่า อยากจะให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสกับ Belluxi ดูค่ะ ให้โอกาสแบรนด์น้องใหม่
อ่ะคุณ
มาร่วมมือครั้งเนี้ยค่ะ คาดหวังยังไงบ้างคะ
어, 우리 회사의 기대감은 어, 일단 저희 회사를 태국의 닥터분들한테 알리기 위한 행사입니다. 그리고 저희 회사가 이제 그 태국에 허가받아 판매하는 이 liquid PCL 자체를 홍보하기 위한 행사입니다.
ค่ะก็ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะก็คืออยากเปิด เป็นที่รู้จักให้มากขึ้นในตลาดแวดวง beauty ประเทศไทยนะคะแล้วก็อยากให้ที่จริงแล้วค่ะมันอาจจะมีหลายๆตัวเนาะที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะตัวเบลลุคชีเนี่ยค่ะเราพยายามแล้วก็ทำงานวิจัยกันมาอย่างยาวนานนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาผิวของคนไทยมากที่สุดอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจอยาก ดูแลผิวหน้านะคะ ให้ลองมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับตัวเบลลุคชี่นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะตัวเบลลุคชี่ของเรานะคะได้รับใบอนุญาตอย.ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นหากสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถดูได้ที่ www.kbhcare.com นะคะหรือ letitbeauty-th.com นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านคนไทยทุกท่านแล้วก็คุณหมอทุกท่านค่ะ
ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทางสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนค่ะที่มาร่วมงานในการ Grand Opening ของเราวันนี้ค่ะ ก็ขอฝาก Belluxi นะคะนวัตกรรมผิวใหม่ล่าสุดของเกาหลีนะคะ ให้อยู่ในอ้อมอกของอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นพิธีกรครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นพิธีกรครับก็ได้มาร่วมงานกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับก็ยินดีด้วยฮะที่ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้พวกเรามาดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ลองดูครับ
วัยเรามันต้องกระตุ้นคอลลาเจนเนาะพี่แม่
วั ยเราต้องกระตุ้นครับวัยไหนก็ต้องกระตุ้นครับว่าสมัยนี้เราต้อง มันเจอกับ มลพิษเจอควันเจอแดดเจอไฟอะไรมากมายฮะทุกวันเพราะฉะนั้นก็ดูแลไว้ก่อนดีที่สุดครับ
ส่วนตัวเราดูแลเรื่องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็ให้สำคัญนะครับเราก็ทุกคนก็อยากดูดีแหละทุกคนก็เรา อย่างที่บอกคือเราก็ใช้ชีวิตหนักมาพอสมควร <laughs> ในหลายๆด้านนะฮะเราเจอแดดได้กีฬาอะไรต่างๆมันก็มีผลแน่นอนเพราะฉะนั้น ก็ดูแลไปเรื่อยๆครับทุกคนชายหรือหญิงเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูแลกันหมดครับ